ค่ะวันนี้นะคะเคจะตำแตงน้ำปลาร้าค่ะ ก็มีพริก มะเขือเปราะมะเขือเทศ น้ำปลาร้า มะนาว เอ่อผงชูรส น้ำตาลนิดนึง แล้วก็แตง พริกลงเลย โขลก มะเขือเทศมะเขือเปราะโยนลงไป น้ำปลาร้ามะนาวผงนัวและผงชูรสน้ำตาลใส่ลงไปเลย ยวกยวกมะเขือเทศให้มัน แตก ต่อจากนั้นใส่แตงค่ะ ใส่แตงแล้วก็ ตำเลย ไม่ต้องตำแรงแรงมากนะ อืมน่ากินมากดูสิคะเพื่อนๆ นี่เสร็จแล้วค่ะตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตำแตงน้ำปลาร้า ฉ่ำๆเลยน่ากินมากเลยค่ะหอมๆ มาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ